เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นยาที่เป็นคาบูลูกลอยแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ใช้งานนานๆเนี่ยมันจะมีวิธีการจัดเก็บยังไงที่จะทำให้ครั้งหน้าเรามาใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย มาดูกัน วิธีการที่1นะครับเราจะต้องปิดก๊อกน้ำมันก่อน วิธีการที่2นะครับกด ตัวถ่ายน้ำมันทิ้งตัวนี้นะครับคาบูลูกลอยจะมีทุกตัวเลย กดเข้าไป ถ่ายน้ำมันทิ้งให้น้ำมันหมดจากถ้วย จากนั้น ดันโช้คขึ้น แล้วก็เร่งคันเร่งให้สุด แล้วก็สตาร์ท แค่นี้ครับถ้าเราจะมาใช้ครั้งหน้าเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งล้างคาบู สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเครื่องที่เป็นคาบูลูกลอยเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง2จังหวะซะส่วนใหญ่จะต้องผสมน้ำมันออโต้ลูปเข้าไปนะครับซึ่งน้ำมันออโต้ลูปเนี่ยมันจะไปอุดตันนมหนูแล้วก็จะไปอุดตันเข็มน้ำมัน เวลาเราถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เข็มน้ำมันจะตันนะครับนมหนูจะตัน เราเลยต้องถ่ายน้ำมันทิ้งให้หมดแล้วก็เปิดโช้คเร่งคันเร่งให้สุดเพื่อที่จะดึงให้อากาศผ่านรูนมหนูมันจะไม่มีน้ำมันตกค้างนะครับลูกลอยก็จะอยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานคราวหน้าเรามาใช้งานเราแค่เปิดก๊อกน้ำมัน ระบบก็จะทำงานปกติ